ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai และนี่คือ Random คลิปสำหรับทุกคนที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้คือของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะสำหรับที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ นี่คือสำรับแรกนะคะที่เราจะใช้ในการทำนายดวง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ใครก็ตามแต่ที่พบคลิปนี้แล้วกดเข้ามาฟัง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ และสิ่งที่ครูอยากบอกก็คือว่า อยากให้เพื่อนๆได้ลองบูชาไปใส่ดูนะคะเอ่อกำไล เชือกสีดำสีแดงนะคะ ปกป้องพลังลบ แล้วก็เสริมดวงชะตา พร้อม Evil Eye แล้วก็มือพระแม่ฟาติมานะคะ อันนี้ต้องบอกว่าใส่ทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อมาแล้วครูไอยังไม่ได้ส่งให้เพราะว่าจะรอทำพิธีพร้อมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่อยากบอกอะไร สำหรับ คนที่พบเจอคลิปนี้เป็นการส่วนตัว คนที่มีบุญสัมพันธ์สำหรับคลิปนี้เป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ Emperor ว้าว ว้าว Two of Swords ว้าว สามดาบ ขอ clarify สามดาบ โอเค ว้าว <laughs> ขอ clarify สามดาบนะคะ ขอ clarify สามดาบ ว้าว โอ้ว้าว นะคะ โอ้ ไม่รู้จะว้าวไปขนาดไหนนะ ขออีกหนึ่งใบ ขยับข้อง สักครู่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากบอกว่า เอ่อ นี่คือช่วงเวลาของคุณนะคะ นี่คือช่วงเวลาของคุณแล้ว ไม่ว่าที่ผ่านมา คุณจะยังไม่ได้รับชัยชนะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะยังไม่ได้รับการมองเห็น ยังไม่ได้รับอำนาจ ยังไม่มีชื่อเสียง แต่นี่คือช่วงเวลาของคุณแล้ว อำนาจบารมี พรอันใดแต่พรอันใดก็ตามแต่ที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป นะคะสี่สัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดี มีอำนาจนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ในอนาคต และนอกจากนั้น การเจริญเติบโต ในด้านของธุรกิจการงาน เครือข่าย เครือข่าย <laughs> นะคะ connection ต่างๆ เนี่ย จะมีเข้ามาในชีวิตให้คุณมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ง่ายขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณรักจะกลับมาแล้วกัน เอ่อสามดาบขึ้น เมื่อเรา clarify เนี่ยเราเห็น strength คนที่เขาแบบ ใจแข็งมาก คนที่คุณง้อแล้วก็ไม่สำเร็จอะ ภายในสี่สัปดาห์นี้อะค่ะ เร็วสุดสี่วันยังไงก็สำเร็จ นะคะเขาคนนี้เป็นใครหรอธาตุธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนอยู่ไกลนะคะ อาจจะต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศ คุณอาจจะพบเจอกันผ่านทางออนไลน์ เออ ทีนี้ ไพ่ที่เรา clarify เนี่ยคุณเห็นในเรื่องของความผูกพันนะคะ ก็คือ six of cups ขึ้น แล้วก็มีเก้าเหรียญ seven of cups page of cups พอคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามัน stable หรือว่ามั่นคงแล้วอะคุณรู้หรือเปล่าเขาคิดถึงคุณนะ เออ คุณอาจจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากเนาะ แต่พอว่าในวันใดวันหนึ่งที่เขาประสบผลสำเร็จไม่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะนะคะ แล้ววันนั้นน่ะไม่มีคุณอยู่ มันเลยทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันจะดีมากๆเลยถ้าในวันนั้นมีคุณอยู่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่สำรับแรกนะคะ เอ่อ ที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะ ก็คืออำนาจบารมี การได้รับ การสนับสนุนเมตตานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ใครทำการค้าการขาย ลูกค้าก็ให้การสนับสนุนดี การเงินจากฝืดเคืองก็จะมีความลื่นไหลนะคะ คุณจะไม่เครียดในเรื่องของการเงินก็การงานอีกต่อไปแล้ว สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้จะยกระดับจากธรรมดาเป็นอะไรที่ดูดีขึ้นนะคะ ยกตัวอย่าง เอ่อ ถ้าคุณกำลังรอคอยการสอบ เอ่อ เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศ โอเค คุณมีโอกาสได้ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ดังนั้นใครนะคะที่มี plan ในเรื่องของการจะสอบชิงทุน หรือว่าสอบไปเรียนต่อ หรือว่าต้องการอยากจะเดินทางไปต่างประเทศ คุณสามารถทำเอกสารได้เลย โอกาส ที่จะผ่านโอกาสที่จะชนะมีสูงมากๆนะคะ อย่า อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองสำหรับไพ่ที่อยากจะบอกก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงเวลานี้นะคะ คนที่คุณรักจะกลับมา คนเก่าที่คุณรักเท่านั้น ถ้าคุณไม่รักเขาไม่กลับ คุณต้องมาถามใจตัวเองว่า เอ่อ คนคนนี้คือคนที่คุณยัง ยังรักอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะมันมีพลังของคนเก่าที่ เอ่อ ที่ยังรักคุณอยู่เนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ย Kru Ai เห็นว่าเหมือนเขาประสบผลสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เอออยากที่จะแบบขอบคุณคุณ หรือว่าอยากจะกลับมาให้คุณได้แบบร่วมฉลองกับความสำเร็จของเขานะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำรับต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ สำรับต่อไปจะใช้เป็นคีตานะคะ เนื่องจากว่า Kru Ai สะสมไพ่ มีไพ่เยอะมากนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงจะนำไพ่มาใช้ให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามเนาะ ก็เลยตัดสินใจทำเป็นแรนดอม แล้วก็บอกกับตัวเองว่าอย่างน้อยลงแรนดอมนะคะ เอ่อ ให้ได้ทุกวัน ก็ ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ challenge กับตัวเองเหมือนกัน <laughs> นะคะ คลิปนี้เฉพาะผู้ที่ฟัง เฉพาะผู้ที่กดเข้ามาดูนะคะ เฉพาะจริงๆค่ะ เพราะเราเป็นแรนดอม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ หุย น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบว่า แบบ ควายเห็นแบบความรัก รักครั้งใหม่ New Love ใครที่โสดกดหนึ่ง ใครที่ไม่โสดกดสอง คนโสดคุณรู้ไหมคะว่า คุณไปขอพรที่ไหนอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทาน ไทย ลักษณะคู่ตามที่คุณได้ร้องขอเลยนะคะ อืม จริงๆด้วย ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะ โอเคค่ะ ก็ การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ จบสิ่งเก่า แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ควายเห็นในเรื่องของการจบสิ่งเก่า การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก แล้วก็ ความทุกข์ผ่านพ้นไป ความสุขกำลังจะเข้ามา ว้าว สุดยอดนะคะ เออ นะ เนี่ยสวยมะ สวยมากๆเลย <laughs> ค่ะ นะคะ อยากให้เพื่อนใส่นะ ควายใส่ตลอดเลยนะ เออ ของดีอยากบอกต่อ ไพ่ใบที่สองนะคะ ช่วงเวลาและช่วงการเกิดนะคะ เป็นช่วงเวลาของการจบบางสิ่ง และเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ว้าว ต้องบอกว่าขออนุญาต เอ่อ เพิ่มเติมรายละเอียดให้ฟัง ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาได้ฟังคลิปนี้ โปรดจงรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณจะไม่ alone คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ต่อไปนี้สิ่งใดก็ตามแต่ที่หลุดมือไป จะเข้ามาในชีวิตคุณกลับคืน สิบ เท่า ร้อยเท่า เช่น ถ้าเขา ถ้าคุณเคยเจอความรักที่เอาเปรียบ ต่อไปนี้คุณจะเจอความรักที่ เป็นฝ่ายให้เสมอกัน หรือเป็นฝ่ายให้มากกว่านะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ถ้าคุณเจอคนกลั่นแกล้งในเรื่องของการงาน ต่อไปนี้ คุณจะ เขาจะแพ้ภัย และคุณจะชัยชนะ คือช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงแห่งการรีเบิร์ธชีวิตคุณใหม่ อยากทำอะไรอย่าคิดเยอะ จงทำ แล้วก็ขอให้คุณจงมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ซึ่ง ซึ่งไพ่ค่อนข้างจะมีความชัดมากนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ว้าว ไพ่สวยมาก เอ่อ จิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร ตั้งแต่อดีตชาติกำลังจะกลับมาพบเจอคุณณบัดนาวอ่ะ อันนี้ต้องบอกขออนุญาต clarify นะคะ คุณกับเขาอะค่ะ อาจจะยังไม่เจอกัน น่าจะเป็นรักครั้งใหม่ด้วยนะ เออ คุณกับเขาอาจจะยังไม่เจอกัน แต่เมื่อคุณจบสิ่งเก่าไปได้แล้ว คนคนนี้จะค่อยๆปรากฏเข้ามาในชีวิต คุณจะรู้สึกได้นะคะ คุณจะมีพลังใจ energy เดียวกัน หรือเรียกได้ว่าคุณจะพูดภาษาเดียวกัน อืม คุณจะมองข้าม body หน้าตา คุณจะรักกันด้วยจิตวิญญาณจริงๆนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ก็คือ soul energy ของคุณ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่ที่จะได้เจอ ต่อไปเรามาดู Oracle of Mermaid กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราดู Oracle of Mermaid กันบ้าง โชว์ไหมโชว์ <laughs> อ่ะขอสามใบค่ะ Oracle of Mermaid อยากบอกอะไรกับคุณคะ Oracle of Mermaid อยากบอกอะไรกับคุณคะ โอเคค่ะ Oracle of Mermaid อยากบอกอะไรกับคุณคะ Oracle of Mermaid อยากบอกอะไรคะ โอเคค่ะอ๋อช่วงนี้เนี่ย คุณจะต้องฟังเพลงที่เป็น positive เท่านั้น อย่าฟังเพลงเศร้า ฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ Money Love Me นะคะ Everybody Love Me <laughs> ทุกคนรักฉันไปฟังได้ คือให้คุณฟังเพลงเอ่อ feel good นะคะเอ่อในตอนเช้าเนี่ย ขอให้คุณแบบตื่นขึ้นมาฟัง positive thinking เช่น random คลิปนี้ positive ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดฟังตอนเช้ากดฟังตอนคืนโชคดีแน่นอน คือใบเนี้ยจะสื่อว่าแบบคุณจะต้องเป็น เอ่อเขาเรียกว่าคุณจะต้อง build อารมณ์ตัวเอง หรือว่าต้องสร้าง feeling ตั้งแต่เช้าเลยนะ เออฟังเพลงบวก ฟังพอดแคสต์บวก ฟังคลิปบวกเนี่ย เออ ในทั้งวันคุณก็จะได้พลังที่เติมเต็ม พลังที่ fresh มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ โอเคค่ะ keep going นะคะ มุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไปข้างหน้า keep going ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ อย่ายอมแพ้ จงทำต่อไปเหมือนกันขึ้นบันไดนะคะ สมมติว่ามีร้อยขั้น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบหยุดกลางทางตอนขั้นที่ห้าสิบ มันอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ขอให้คุณฮึบอีกห้าสิบขั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณได้อะ มันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณเพียรพยายาม แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมีแบบเซนส์มีเสน่ห์มีออร่านะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลคอยช่วยเหลือนำทางอยู่แล้วแบบไม่ต้องกลัวเลยนะคะ การรักตัวเองสำคัญนะนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ การรักตัวเองสำคัญมาก จะทำให้คุณมี charisma การรักตัวเองคืออะไรหลายคนมักจะถามเสมอนะคะ เลือกตัวเองก่อนเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> นั่นคือการรักตัวเองค่ะ เช่นถ้าเศร้าเราจะต้องหาวิธีที่หายเศร้าอ่ะไปเดินออกกำลังกาย วิ่งลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาขอขยายความเพิ่มเติมนะคะ จาก Tarot Card สักสามใบ ขอขยายความเพิ่มเติม Tarot Card สามใบนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรกับคุณคะสำหรับทุกคนที่เจอคลิปนี้เท่านั้น เตรียมตัวรับข่าวดีภายในสามวันนี้นะคะ เตรียมตัวรับข่าวดีภายในสามวันนี้ เวลาที่ปรากฏจะต้องมีเลขสาม เก้าโมงเช้า บ่ายสาม สามทุ่ม ตีสาม อะไรแบบนี้นะคะ เออ อาจจะมีเมสเสจเข้ามา Chariot จะมีใครบางคนเดินทางมาหาคุณนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอคู่แท้ละสำหรับสายโสด ใครสายโสดกดหนึ่งนะคะ ใครที่รอคอยรักครั้งเก่ากดสอง เพราะคุณจะสมหวังนะคะสำหรับทุกคนที่เจอคลิปนี้เท่านั้น ใครที่ไม่ได้ฟังไม่ใช่แน่นอน High Priestess ช่วงนี้ Energy ของญาณหยั่งรู้ของคุณสูงมากเลย หรือเรียกได้ว่าคุณมีตาที่สาม ถ้าช่วงนี้คุณมีความรู้สึกสับสนมาก ปัญหาหลายอย่าง หลับตาลงสักนิด สิบถึงสิบห้า นาที Inner ในใจของคุณ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างจะปรากฏ คุณจะหยั่งรู้เองว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่จงเชื่อมั่นในความรู้สึกแรกของตัวเองเสมอ เพราะความรู้สึกแรกของคุณเนี่ยเยี่ยมยอดที่สุดแล้วนะคะ ยูนิคอร์นนี่เลย ปีนี้เป็นปีม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสามใบไพ่อยากบอกอะไรสามใบในสำหรับยูนิคอร์นเหมือน unboxing อะ <laughs> เหมือน unboxing อะไรแบบนี้ใช่ไหม ถ้าฉันชอบแบบนี้นะคะ เอ่อ เป็นคลิปพลังบวกเนาะ การแนะนำดำเนินชีวิต หรือแม้กระทั่ง เอ่อ สิ่งที่ไพ่อยากบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็สามารถแบบ เอ่อ คอมเมนต์บอกให้เรารับรู้ได้ จะเป็นกำลังใจนะคะ Friendship ว้าว คือต้องบอกว่า ตั้งแต่เราเปิดมา ความสัมพันธ์ relationship เด่นมาก เราจะไม่ไม่พูดในเรื่องของความรักก็ไม่ได้ก็คือไพ่แบบค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของ friendship ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับเพื่อนนะคะ หรือแม้กระทั่งกับคนรักเนี่ย โอ้โห ช่วงเวลานี้มันดีเยี่ยมยอดมากๆเลย คุณจะล้อมรอบไปด้วยคนที่เขารักคุณจริงนะคะ คุณจะแบบเต็มไปด้วยคนที่เขาแบบคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ อย่างที่บอกเลยนะคะ คนใหม่เนี่ย ใน สามสิบ วันมีแฟนแน่นอน ต้องต้องเจออะ ต้องเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาสะกิดหรือบางคนมีแล้วด้วยนะคะ เออ แล้วก็มีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง ทุกคนจะต้องมีใครบางคนที่ยังรักอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็อยากจะขอโอกาสได้กลับมาแก้ไขแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็ก็ยินดีด้วยนะคะ ว่าเอ่อภายใน สามสิบ วันนี้อะค่ะ ก็มีโอกาสที่คนที่คุณรักจะกลับมาคืนดีกัน กลับมาดีกันเนาะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความโกรธไม่ดี เออ ช่วงนี้อย่าไปโกรธใครเขานะจ๊ะ กลุ่มนี้ความโกรธจะเป็น พลังลบ กัดกร่อนคุณ บล็อกคุณนะคะ ดังนั้นความโกรธนี่บล็อกคุณแน่นอน อย่าว่าแต่ใครเลยตัวครูไอบางครั้งก็มีความรู้สึกโกรธนะ แล้วแล้วแล้วในเมื่อเรา random อะก็เหมือนเป็นการทำนายดวงบอกตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ถ้ารู้สึกโกรธอะไรใครเนี่ยคุณก็ต้องให้อภัยเขานะคะเอ่อเคยได้ยินไหมคะคำว่าการให้อภัยคือที่สุดแล้วนะคะเออดังนั้นก็เออถ้ามีอะไรแบบ เขาเรียกอะไรอะ มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก โกรธหรือว่า คับแค้นใจปล่อยวางได้นะคะเอ่อจบที่เราเบาที่สุดนะคือคือทุกอย่างเนี่ย พลังของคนกลุ่มนี้ครูไม่ทราบหรอกว่าใครได้เข้ามารับชมคลิปนี้บ้าง เพราะตั้งใจนะคะจุดประสงค์ก็คือว่าได้วางไพ่เยอะมากก็คืออยากจะโชว์ไพ่นั่นแหละ <laughs> ให้เพื่อนได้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 เห็นแล้วก็แต่ละสำรับนี่ราคาค่อนข้างสูงเราอยากจะใช้คุ้มค่าด้วยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้แบบได้มองไพ่สวยๆด้วยนะคะ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะคำแนะนำเราก็พูดไปแล้วนะคะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคุณเด่น คุณจะรายล้อมไปด้วยคนที่เขาหวังดีกับคุณ คุณจะได้เจอความรักที่ดีนะคะในส่วนทีมรักคนเก่าก็มีโอกาสจะสมหวัง แล้วก็สิ่งที่บล็อกคุณก็คือในเรื่องของอารมณ์ร้อนและความโกรธนะคะดังนั้นจงลดละเลิกจะดีที่สุดกับคุณค่ะ อ่ะมาดูไพ่ใบต่อไป เห็นคุณค่าการตื่นรู้ ชั่วโมงนี้ชีวิตของคุณสำคัญที่สุดเลือกตัวเองก่อนนะคะ แสงออร่า ลงมาสู่ตัวคุณแล้ว ทุกเช้าอย่าลืมบอกนะคะว่า ฉันสามารถได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา ฉันสามารถทำทุกอย่างได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อไหมพูดอย่างนี้เนี่ย ปัง คุณมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะ อันนี้พิเศษนะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ด้วยความที่ชอบอ่านหนังสือ คุณเชื่อไหมว่าถ้าเราพูดคำว่าขอบคุณอะแบบพันคำอะถามว่าอุ้ยใครจะพูดได้ก็พูดไปเรื่อยๆเหมือนสวดมนต์อะขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนี่ยบางคนเดินลู่วิ่งเนาะเออแล้วก็ในขณะฟังเพลงแล้วก็อาจจะพรึมพรำเรียกขอบคุณขอบคุณขอบคุณ คุณเชื่อไหมว่าแค่คำว่า thank you หรือขอบคุณอะมันเป็นคลื่นพลังบวกนะคะ เออ แล้วแบบคุณลองดูก็ได้แล้ววันนั้นน่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา happy จังเลยทำไมเรามีความสุขจังเลย อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ในเรื่องของแบบกฎแรงดึงดูดเนาะเอาละค่ะ ทีนี้สำหรับสุดท้ายซึ่งดีใจมาก Kru Ai ได้มา คือคนซื้อออกไปเยอะมาก แล้วอันนี้ก็ได้มาเป็นสำหรับสุดท้ายนะคะ Manifestation card นะคะ แบบดีใจอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้ใบอะไรนะคะ คุณจะได้ใบอะไรคะ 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 ขออนุญาตนะ อุ้ยลื่นมากเพื่อนๆ ลื่น ลื่นเฟอร์ ลื่นเฟอร์ กลุ่มนี้ได้อะไรคะ แล้วก็เอ่อในสำรับทุกสำรับนะคะ Manifestation ค่ะจะเป็นสำรับสุดท้ายในการให้ทุกคนได้ manifest กัน กูขอใบนี้แล้วกัน โอเคค่ะ ใบใบนี้นะ ขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะ power นะคะ คุณมีพลังที่จะทำทุกอย่างได้ให้สำเร็จในโลกใบนี้ ในชาติปัจจุบันนี้อย่างแน่นอน power ช่วงนี้ power ของคุณมาพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์อยากทำอะไรทำ คุณสามารถเปลี่ยนโลกได้นะคะ แล้วก็โลกทั้งใบอ่ะจะเปลี่ยนได้ไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่คุณ มนุษย์ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และถ้าคุณมีความเชื่อมั่นศรัทธามากพอ โฟกัสที่ตัวเองนะคะ ฝึก skill แล้วก็ดูแลจิตใจให้อยู่ใน vibration ที่ดี รู้สึกดีเสมอนะคะ อย่างที่บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ย จะมีข้อเสียก็คือความโกรธอารมณ์ร้อน ถ้าถ้าลดได้ดีมากๆเลยนะคะ เออ ดังนั้น เอ่อ หมายเลขของ power อะค่ะ กวายเห็นในเลขของพลังแปด อืม ดังนั้นใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ อยากทำอะไรพิมพ์เข้ามาบอกกันหน่อยได้ไหมสามข้อ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณพิมพ์คุณเขียนคำว่าขอบคุณเข้าไปให้หน่อย ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณใครก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกขอบคุณนะจ๊ะ แล้วก็เขียนสิ่งที่ปรารถนา สาม ข้อ ยืนยันด้วยพลัง แปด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  ได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ หกสี่สองสองสามเก้าหก หรือสั่งซื้อด้ายแดงด้ายดำนำโชคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ